เดียวสรุปสั้นๆนะครับไม่เกินสามนาทีนะครับบริษัท New U Life นะครับเข้ามาเปิดดำเนินการในประเทศไทยเต็มรูปแบบนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะซึ่งเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของฮอร์โมนนะครับ The The Hormone Health Company นะ ตัวของผลิตภัณฑ์คือผลิตภัณฑ์โซมาเดิมซึ่งมีส่วนในเรื่องของการกระตุ้นการสร้าง growth hormone ของ ร่างกายของเรานะครับฉะนั้นแสดงว่าผลิตภัณฑ์มีความโดดเด่นที่ไม่เหมือนใครมีเอกลักษณ์ครับที่ไม่สามารถมีใครเลียนแบบได้นะ บริษัทเนี่ยก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับที่อเมริกานะครับแล้วก็มีการย้ายตั้งสำนักงานที่เมืองลีไฮ มลรัฐมลรัฐยูทาห์นะครับอเมริกานะครับ ก่อตั้งขึ้นโดย คุณอเล็กซี่โกสตีนนะครับซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งและเป็นเจ้าของสูตรด้วยนะครับเป็นเจ้าของสูตรผลิตภัณฑ์ต่างๆกว่า หกร้อย รายการนะครับแล้ววันนี้นะครับกับผลิตภัณฑ์โซมาเดิมนะครับคุณอเล็กซี่มีแนวคิดในเรื่องของการที่จะทำให้สุขภาพของผู้คนโดยรวมนะครับดีขึ้นนะ บริษัทมีการเติบโตอย่างรวดเร็วใน สาม ปีแรกนะครับ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ถือเป็นบริษัทน้องใหม่นี่ที่มีอัตราการเติบโตสูงสุดนะครับโดยการสำรวจโดย Social Selling News นะครับแล้วก็ถูกจัดลำดับอยู่ใน top ร้อยนะครับของบริษัท Direct Selling นะฮะโดย Direct Selling News นะตัวนี้นะครับอยู่ที่ลำดับ สี่สิบนะถือว่าผลงานไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับใน เพียงแค่เกิดมาเพียงแค่ ห้า ปีนะครับอยู่ในลำดับ top ร้อยของโลกแล้วนะครับ ซึ่งบริษัทเปิดตัวไป สิบหก ประเทศทั่วโลกนะและเป็นประเทศหลักๆทั้งนั้นเลยนะ ประเทศไทยเรานะครับเป็นประเทศลำดับที่ สิบหก ต่อจากประเทศประเทศ ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศลำดับที่ สิบหก ต่อจากประเทศเกาหลีใต้นะครับเกาหลีใต้เปิดเมื่อ สองพันยี่สิบสาม ของเรา สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วหลังจากนี้ก็จะมีอีกหลายประเทศที่เปิดตามเรามานะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมามีการเปิดตัวของบริษัทนิวไลฟ์อย่างเป็นทางการนะครับที่โรงแรมแลงคาสเตอร์ถนนเพชรบุรีกรุงเทพนะและผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปในร่วมงานนั้นด้วยนะครับ ตั้งของสำนักงานของบริษัท New u life นะครับจะอยู่ที่อาคารวันแบงคอกครับตรงนี้นะครับถือเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของเอเชียนะครับมีตึกสูงระฟ้าที่สุดในเอเชียอยู่ที่นี่นะครับถือเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะแล้วบริษัท New U Life อยู่ที่นี่ครับอยู่ที่ชั้น ยี่สิบเก้า ในพื้นที่ สองร้อยหกสิบ ตารางเมตรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะเราเป็นบริษัทเรียกว่าระดับโลกเลยทีเดียวใครรู้ข่าวนี้ก่อนถือว่าโชคดีนะครับมาร่วมงานมาร่วมทีมกันกับเราครับ ยิ่งใหญ่แน่นอนครับสำหรับ New U Life ประเทศไทยครับ